สบายดีพี่น้องสิพาน้องลุงไปน้องลุงสิพาไปมาหาไซสบายดีพี่น้องพาไปจดซื้อก่อนพี่น้องแล้วจะไปหาไซพาน้องลุงไปจดซื้อเข้าเฮียนก่อนนะจ๊ะแล้วก็สิพากันไปมาหาไซ เฮียนไว้ส่วขขาวนะ้ลลองไม่ไ <Okay. S 2> ่ไหวให้เ่นเฮียนท่านหมู่เด้อน้ลลองก็จะขับปเปียกยบรกาศเลยพอเปยกงรรากาศจะปากกันข้อมางไงาพาคนมาจดสื่อ้ะจ้าพี่น้อ

เงินร้อกว่าบาทแล้วแล้วเด้อได้เข้าเฮียแล้วเออแล้วก็เชาอันใบแล้วเนาะใบใบแงเกิดมา เดีวก็ได้มู่แล้วลูกพาเพื่อนมาลงทะเบียนแล้วเดราจะพี่น้องเสียค่าธรรมเนียมห้าสิบพันกใจดีละกัลูกเพื่นพี่น้องใส่เงินห้าสิบบาทกับประมาณร้อยร้อยแปดสิบบาทน้องสอนน้องขอเป็นเงินไทยกับพี่น้องเพราะว่าเป็นนางเฮียนไม่ย้ายมานะ ค่ะคือไข่มุกในเฮียนประจำโดยเสียไม่ได้เสียสี่สิบบาทเลยค่ะเสียค่ะทำเนียมจดสื่อเข้าเรียนคือนักไข่มุกแล้วละพี่น้องกับบริยากษ์นะวอากันแบบง่ายง่ายสบายเป็นวอลสบายป็นกอลวอลสบายปะแม่เนี่ยก็ผ้าผ้ากันอองมือหงเยียนปอนึงอยู่ซ้ายวันนี้ใจบอได้ของเนี่ยไปสิพาไปเพิ่อห้อง คะน้อนเสียผ้าไปเบิ่งห้องเอ้ยหลานคอยสิได้ขเข้าเฮียนแล้วดีใจละพี่น้องเออได้เข้าเฮียนดีใจละพี่น้องแม่ครูเขาจะว่าสบายดีไหมแน่นสิพากันไปเบิ่งห้องเฮียนของน้องลุงพอสิได้เฮียนนะจ้าจะพี่น้องก็มือม่สบาเลยพี่น้องแน่เพ่นคนหู้จักเด้อพี่น้องเด้อ ของนหึงอยู่พีเอ้อกองก็อยากสั้นๆก็คยขอจขี่รถเ้อ่านาบานดองนึงก็น้องลุงยังใส่กระเจอยู่พี่น้องเบิกฮะรอยังได้อ่าน้อน้ำไม้เลแม่นรแม่นได้น้ำไม้ไข<ห>มุกยกังได้ไปน้ำไมนมักย่าเสียมักยิ่งได้ไขมุกก็ได้ แน่จักิ้งัวขี้แพเนาะปอหนึ่งก่อเด้อจ้าแล้วก็มีปอหนึ่งขอมีสองห้องมอสนอมสองห้องปอหนึ่งก่อกับปอหนึ่งขออันห้องต่อไปนี่คือปอสองเป็นมอนุบาลอนุบาลเมื่อไหร่นะปอสามปอสามปอสี่ปอสามอยู่มะอันนี้ปอสี่กับปอห้าอืม อยู่นี่นะคุณตัวคนเราไปโจทษบีอันนั้นคุณอยู่เฟลปสี่กับปห้านะนี่แหละห้องน้องลุงเพื่อนนีห้องนี่แหละห้องน้องลุงนะจ้าเพื่อนได้เฮียนห้องนี่แหละหลานพ่อนดีใจแล้วเพื่อนได้ขึ้นห้องปหนึ่งแล้วเฮียนอนุบาลสามกระจบแล้วเพื่อนได้ขึ้นปหนึ่งเลยเด้น้องลุงดีใจบ่สิได้เข้าเฮียนละดีใจบ่เพื่อนเพื่อน

ร้อยเจ็ดสิบบาทร้อยรบาทเนาะค่ะเนียมภาวานงเรียนต่างแขวงต่างเมืองข้าแม่นาเงียนไรสิพันสี่สิบบาทนม่หละคือไข่หมกค่ะเสียแต่สิพนันค่ะทมเนียมเพราะแ่บผนอ,อยู่นั่นเกิดอยู่หันมเด้อ อันดือก้อนบ่ภาคื้อกอนบ่าจะหนกง่ายกับสมโนใบแจงเกิดนะใบแจงเกิดมาให้เพิ่นเพิ่มายืนยันเนาะมือเข้าเฮียนแม่เลยแล้วก็ได้เข้าเฮียนเลยใบแจเกิดมา่พี่น้องใบแจงเกิดมาแล้วกะนุ่งมานุ่งเข่เฮียนมาเลยเดมีอา้องบอลลิ่นักเป็นคงเเฮียนอนุบาลแต่ปหนึงก็ลินได้ไหมล่ะวะ มีองลิ้น้ยานุบาอห้านุบาลปอหอยู่นี่ถ่ายห้องมอพลมงสุมพนะแต่ยดยนมอกัทีไปปัจักรยานเมอเตอร์ไซค์ยารปั่นจักรยานรถเกกัรถที่ไฟฟ้าเนาะสลายหีกดเต็กรดาวไซรถที่ไฟฟ้าเนาะ เนถือบอลลื่มอะไรเนี่ยเขาคนล่บเลเขาล่บอ่อิกนเราเป็นเป็นนราเลยนะอ่าบ๊อบบ๊อบบ๊บมาขึ้นห้องมอจ้าะี่แม่มันส่งแล้วะมึง่งมไม้เนาะน้องหมไม้ใบหญ้าพนนั่งลิ้นนั่งหัวก็มีมันจะเขาขายห่ค้าขายขนมทางหงเออหงเอออันนี้ บ้าน,น้องลุงแล้วเฮียนกันย่างรัดไปนี่แหละพี่น้องซื้อซื้อขนมขนมหน้าชาวนาพันขายเครื่องสิขายเป็นขายเครื่องขายข้าขงหลังเลยจ้าทางอันยังอันนี้เอออันสุกซาลาก็อยู่ใกล้ๆกันเนะาะกับห้งเฮียนแม่นสุกซาลาก็อยู่ใกล้เนาะห้องหมอน้อยสบายพี่น้องเอ้ยเป็นอย่างกับแบบหาแพทยย่างรัดไปนี่กับแป๊บเดียวเนาะสะดวกสบายแล้วก็ง่ายขึ้นพี่น้องเอ้ ไป้ายบันในพากันออกมาสิ่ได้ออกพากันออกเมื่อสี่เดินทางเมื่อมหาไซโต้สนอมสิพาไปลินตลาดยมลาดจันุกาสิพาน้องลูกไปลินน้ำอัน คูท้วงว่าคือน้อยแท้ว่าทวงน้องลุงว่าคือตัวน้อยแท้ว่าพอหนึ่งแม่นแิ้ลพี่น้องกายสเดือนละแม่เปอร์ซามโนตัวเล็กเพิ่นกะมันกะกายแล้วเนาะมันพอขึ้นห้องพอหนึ่งแล้วพอขึ้นพอหนึ่แล้วกายมาสเพื่อนว่ายังน้อยอย่าคล้ายๆแบบเฮียนอนุบาลเนาะแท้จริงเพิ่นคนตัวน้อยเด้อตัวน้อยคือแม่เพิ่อนแม่ก็ตัวน้อยน้อยหนึ่งเหรอเยน้อยแต่สละเด้อแม่ น้อยแต่ตัวได้คนนี้โอ้แม่แม่เราสอนตลอดเฮียนสระอือสระอือสระอาสระอาพี่น้องเปลี่ยนเมื่อไหรน้องลุงเก่ง A B C D นะสอนกายปรห่งแม่เพราะว่าอนุบาลปรหนึ่งยังไม่ได้มีเนาะอนุบาลมีแต่ห้องเพลงรื่นเกมซื่อภาษาจีนก้าวแลวอยู่บ้านตอนค่อยภาคค่อยไขมุกตอนนั้นหามีแต่รื่นเกมห้องเพลงพาเต้นออกกำลังกายจนห่อแซด ให้วอาว่ามันนี่นะบรรจาร์จุลวรรธิ์ที่เดือนนั้นเดือนนี่แล้วคนบอกคุณสอนจะธรรมดาเลยแต่มให้โค้ให้โคให้ให้ให้ไอคิวดิ้กน้อยอะไรพี่น้องคุสอนภาษาอังกฤษกันสอนด็อกสอนหมาสอนแคทในสิละสอนว่าพ๊อปโป้โลแคทด็อกมาใช่ไหมสอนแบบซัดแบบเนาะว่าภาษาอังกฤษแบบใดแบบนี้แหละพี่น้องยองรู้คน ดีใจแล้วพี่น้องก็ยงนึงก็ตอนครอน,นรลัยนัทนพเขากระ้าายแนพี่น้อง<น>ตอนยืนเนเนแเนพออราะว่าลายคุณผัดซีว้าแบบว่าเฮากับเธอหมู่ขาวยาบคายเนะ<อ>าะลุงนาพายาแบบว่าพ่า,นาพคนณูจักกันเขาสิทักทายกัน,นแบบน้นๆพี่น้องสาสี่เดือนหกปีสองพันสิบสี่ได้ไมา าสำหราับอยากกินขนมเลยสำหรับคลิปนี้อาลาพลี่น้องไปแล้ววันนี้พี่สาวชิซึขนมให้ดอกเดหรับคลิปนี้ล,ล<ำ>าฟไปก่อนเด้วยจ้าขอบไลค์กดแชร์ช่องน้องลงคนน่ารักเลยจายาย้ากับส้มสาน้องพาเซฟแล้วก็บ่าวแฟนสานุกด้วยจ้าสบายดีพี่น้องสิพาน้องลุง้มไปน้องลุ้ม พาไปมาหาไสสบพี่น้องพาไปจดซื้อก่อนพี่น้องเราจะไปหาไสพาน้องลูกไปจดซื้อเข้าเฮียนก่อนนะจ้าแล้วก็สิพากันไปมาหาไสใส่ซ้อนเฮียนนะจ้าน้องีโรงเฮียนมันมีแล้วมมันมีลเไปจดซื้อมาเลย,ยจ้ะ ตัวขาวนาช็อคลยอย่าให้เเฮียนท่านมู้มอ่นเลยนะครกเาจะขับไปเรี่ยเมให้กานเลยเปิ